สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ การงานของชาวราศีพฤษภนะครับ การงานที่ผ่านมานั้นที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไร ราศีพฤษภที่ผ่านมานั้นคุณอาจจะได้เดินทางเยอะนะเดินทางบ่อยหรือเปล่า อัศวินไม้ มีเรื่องของการ action การลุยงานการลงงานการเข้าไปตรวจงานการลงมือกระทำมันมีเรื่องของการเดินทางนะมีเรื่องของการที่ต้องเตรียมความพร้อมนะ มีเรื่องของการ ต้องทำตามคำสั่งแบบเร่งด่วน ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเตรียมตัว โอเคเรามาดูความหมายของ อัศวินไม้กันนะครับอัศวินไม้คือลงมือทำอันนี้เข้าใจง่ายนะลงมือทำ อัศวินไม้คืออะไรมุ่งมั่นทำงาน ต่อไปอัศวินไม้คืออะไรอีกถึงเวลาออกลุย ที่ผ่านมาคุณลุยงานหนักนะ ต้องบอกว่าลุยงานหนัก คุณกำลังพบเจอกับเรื่องใด ที่ผ่านมาคุณลุยงานหนักคุณต้องออกเดินทางคุณต้องเตรียมความพร้อมและลุย แล้วคุณกำลังพบเจอกับความสุข10ถ้วยมันไม่ได้สุขธรรมดา10ถ้วยคืออะไร10ถ้วยตอนนี้คุณกำลังพบเจอกับเรื่องราวที่ดีพบเจอกับความสุข10ถ้วยคือแบ่งปันความรู้สึกดีๆ แบ่งปันความรู้สึกดีๆกับคนใกล้ชิดเพราะว่าอะไรอ่ะ งานที่ทำมันบรรลุผลใช่ไหมล่ะ10ถ้วยคือ มีการงานที่ดีทำให้ชีวิตมีความสุขเพราะฉะนั้นการที่คุณลงมือทำการที่คุณลุยมันส่งความสำเร็จมาให้ไง มันส่งความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นอัศวินไม้10ถ้วยแน่นอน งานที่ทำนั้นมันส่งความสุข แล้วแนวโน้มทิศทาง จะเป็นยังไงต่อไป ราศีพฤษภครับ คุณติดเลย แสดงว่างานนี้คุณชอบอ่ะเดินทางไปแล้วมีความสุขแล้วคุณก็ เดวิลนี่คือการติดเลยอ่ะเสพติดอย่างแรงงานนี้แสดงว่างานนี้ทำให้คนถูกอกถูกใจ พึงพอใจแล้วก็ไม่อยากจะสูญเสียงานนี้ไปอีก คุณอาจจะมีความสุขกับการเดินทางไปทำงาน ไปแล้วอยากไปอีกไปแล้วอยากไปอีก มันเกี่ยวข้องกับการเดินทาง นะครับผมหรืองานที่คุณเองเกี่ยวข้องกับอะไรล่ะพาคนไปมีความสุขพาคนไปมีครอบครัวแล้วมันได้ผลตอบแทนที่ดีกลับมาคุณเลยก็มีความคิดว่างานนี้ดีนะได้เที่ยวด้วยได้ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยเราก็ได้เงินด้วย โอเคไหม ทีนี้ Devil คืออะไรเรามาไล่เรียงดูความหมาย Devil นะในหมวดการงาน Devil ทำเพื่อกิเลสตัณหา <laughs> ทำเพื่อกิเลสตัณหามันแน่นอนอยู่แล้วเพราะเรามีเงินเป็นเบื้องหลังใช่ไหมล่ะทำงานก็ต้องมีเงินเป็นเบื้องหลังทำแล้วอยากทำอีกก็อยากได้เงินเยอะๆ Devil หลงไหล ยั่วยวนยากที่จะตัดใจแสดงว่างานเนี้ย มันดีมากๆมันเย้ายวนมากมันส่งผลประโยชน์ดีมากๆ Devil คืออะไรอ่ะเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับว่าเราคือผู้ไม่ลุ่มหลงมัวเมา <laughs> Devil มันคือการลุ่มหลงคุณเขาบอกว่าคุณอย่าไปลุ่มหลงมัวเมากับงานประเภทนี้ให้มากนัก โอเคแหละตอนนี้มันส่งผลดีแต่ทำไมไหม มันอยู่ได้ไม่นานถ้าเราไปยึดติดมันมากๆแล้ววันหนึ่งที่เราไม่ได้เราก็จะรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ นี่คือ Devil เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดอย่าไปอะไรอาวรณ์อย่าไปอะไรกับมันมากโอเคแหละช่วงเนี้ย มันอะไรอะไรมันก็ดีใช่ป่ะการงานตอนเนี้ยมันดีมันทำให้คุณมีความสุขไง แต่ Devil บอกไว้ก่อนว่า งานเนี้ยงานที่คุณทำอ่ะไม่ใช่ว่าคุณเองก็ได้ผลประโยชน์จากตรงนั้น คนอื่นเขาก็ทำได้ หน้าที่นี้คนอื่นก็ทำได้ใครๆก็มาแทนคุณได้ วันใดวันหนึ่งเขาอาจจะหาคนอื่นมาแทนคุณ จบเลย เพราะว่าอะไรเรามัวแต่มาหลงอยู่ว่างานนี้มันดีได้ผลประโยชน์ตอบแทนดีใช่ ตอนนี้มันใช่ แต่อนาคตต้องระวัง เพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทไพ่ก็บอกแล้วว่าอย่าไปลุ่มหลงอย่าไปมัวเมาอย่าไปเสพติดกับความสุขจากตรงนี้มันมากนะ คุณได้เงินจากตรงนี้คุณก็เก็บหอมรอมริบไว้แล้วคุณก็วางแผน ว่าเดี๋ยวคุณจะทำอะไรต่อไป ถ้าในช่วงที่การวางแผนนั้นคุณไม่สะดวกที่จะเริ่มทำสิ่งอื่นแต่อย่างน้อยคุณก็ได้คิด ได้วางแผนอยู่ในใจได้หาข้อมูลไว้เตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆเงินที่ได้ อย่าเพิ่งใช้จ่ายหมดนะ อย่าคิดว่าเอ้ยหมดแล้วเดี๋ยวก็หาได้ใหม่จากงานนี้ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีโชคทางการเงินแต่โชคเนี้ย มันหมดได้ มันมีการหมดได้นะโชคนี้พอโชคหมด แล้วเงินล่ะเงินจะไปต่อยอดก็หมดแล้วเพราะว่าเราพึ่งหวังกับ งานนี้มากเกินไปเก็บเงินเก็บทองไว้ก่อนนะแล้วก็มีการวางแผนเตรียมตัว ไว้ล่วงหน้า โอเคนะแต่งานเนี่ยยังส่งผลดีอยู่นะ นับจากการดูไพ่เนี่ย นับจากการอ่านไพ่เนี่ยงานที่ทำยังส่งผลดีอยู่ ยังส่งผลดีอยู่เพราะฉะนั้นเราแค่มอง ไปเหตุการณ์ ล่วงหน้าว่าให้ระวัง ทีนี้ไพ่บอกอะไรมั่ง ไพ่บอกว่า คุณพอใจที่จะอยู่ตรงนี้ <laughs> คุณพอใจที่จะอยู่ตรงนี้แล้วแปดดาบไม่ขยับไปไหนเลยนะเท้าคุณไม่ได้ถูกมัดไม่ได้ถูกยึดนะแต่คุณทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วคุณพอใจที่จะอยู่กับงานนี้ด้วย <laughs> พอใจที่จะอยากทำ และอย่างหนึ่งไพ่บอกว่าอะไรอะ ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็มีความสุขคุณหวังว่า ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณไง โอเคนะมันมีเรื่องของ ความเหนื่อยความลำบาก แต่มันถามว่ามันดีไหมในสภาวะเดอะสตาร์ มันดี ดีเพราะว่าปลายทางมันดีมันดีว่ามันไม่ได้ผิดศีลธรรม มันดีว่ามันตามคลองทองธรรมไปตามกาลเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่ให้ระวังคือเดวิลไงอย่าไปยึดติดอย่าไปหลงติดเชียวนะ ว่างานนี้คืองานที่มั่นคงถาวรเพราะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่ได้ระมัดระวังตัวอย่าเผลอเพลินนั่นแหละไพ่บอกอย่าเผลอเพลิน แล้วใบสุดท้ายไพ่บอกอะไรอีก ตอนนี้แหละดีใจไปก่อนนะครับตอนนี้มันเป็นเรื่องของความสุขเป็นโอกาสของคุณที่คุณจะคว้าไว้ นะเพราะฉะนั้นเราพยากรณ์ได้ว่าราศีพฤษภช่วงนี้การงานจะทำให้คุณพบเจอกับความสุข ยากที่จะถอนตัว ยินดี ดีใจ ปรีดากับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ แต่ อย่าหลงแค่นั้นเองอย่าหลงมัวเมาไปกับสิ่งที่มันเพลิดเพลิน เราอาจจะต้องหาทางนี้ที่ไร่อาจจะต้องมีการวางแผนสำรองอาจจะต้องมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า นะครับผมเพราะว่าอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อย่าเราเพราะฉะนั้นไพ่บอกมาแล้วอย่าประมาทแค่นั้นเองอย่าประมาท นะครับผมอันที่ดีมันดีอยู่แล้วเพราะคุณเต็มใจที่อยู่ไงแปดดาบแล้วคุณก็พอใจที่จะทำอยู่ตรงนี้เดอะสตาร์เพราะฉะนั้นปลายทางมันมีผลประโยชน์ดีแน่นอนแต่แค่ระมัดระวังตัวว่าเราอย่าเผลอเพลิน เพราะว่าอะไรอะไรมันก็ไม่แน่เพราะว่างานที่เราทำอยู่คนอื่นเขาก็ทำได้ มันก็มีคนอื่นมาทำแทนเราได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะครับมันยังไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่าการันตีความ มั่นคงแข็งแรงได้เลย โอเคนะ ราศีพฤษภผมฝากไว้แค่นี้นะครับไพ่บอกมาประมาณนี้ ไล่เรียงอ่านความหมายแล้วครบถ้วนจบ อาจจะเป็นงานที่เป็นแบบผมดูแล้วเหมือนงานประเภทขับรถ โลจิสติก แต่ขับรถประเภททัวร์ได้อยู่พาคนไปมีความสุขอะไรประมาณนี้นะแล้วทำให้เรามีความสุขงานที่เราไปแบบโอ้ยเหมือนสบายๆแค่เดินทางไปตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจนั่นอ่ะมันมีเรื่องของการเดินทางเข้ามา แล้วก็เรื่องความสุขของงานเข้ามา โอเคนะครับจบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับดูผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ